ม้ร่มหรือไม้แดดจ๊ะ
เดี๋ยว นะ เอาไหมเขาเรียกอันนี้ปะการัง
อย่างนี้เท่าไหร่คะถ้าอันเล็กๆ80 บาทเอง Hello สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yui momo Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาบุกตะลุยนะคะ ต้นไม้นะคะร้านขายต้นไม้นะคะลับๆในซอยสวนผักนะคะ ว่ามีร้านไหนขายอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจะมีคุณลุงคุณป้านะคะเป็นเจ้าของสวนเจ้าของไร่นะคะ มันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าบ้านใครอยู่แถวนี้ แล้วอยากซื้อต้นไม้จำนวนเยอะๆก็อยากให้มาอุดหนุนคุณลุงคุณป้าที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวร้านแรกกันเลยค่ะ ไปพบกับร้านแรกนะคะ ชื่อร้านสวนดวงสมรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านก่อน ร้านดวงสมรนะคะ ก็อยู่ในซอยสวนผักนะคะ
เข้าใจ เข้าใจครับไม่เป็นไร อย่างนี้ก็
อ่ะฮะ
รักษาเนี่ยจ้ะ
ของป้าเป็นไม้น้ำพุทธรักษาอะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้คือฟ้าประทานพร
ฟ้าประทานพร
จ้ะ
ป้าหนูถามนิดนึงอีต้นเนี้ยหนูเห็นเขาขายกันเยอะเลยในซอยบ้านเราอ่ะ
อือฮึ อ๋อ
เขาไปทำอะไรอ่ะ
เป็นไม้ประดับพวกนี้มัน
ประดับสวนอะนะ
แต่ว่ามันตายยากตรงเนี้ย มันปลูกแล้วไม่ค่อยเป็นไรไง
อ๋อปลูกแล้วไม่ค่อยเป็นไร
ไม่ค่อยเป็นไร
ที่มันมีลูกป๊อแปะป๊อแปะปะใช่ไหม
เออใช่ใช่รุ่นเก่าเขาเรียกต้อยติ่ง
แบบนี้ใช่ไหมที่มันป๊อแปะดำๆใช่ปะ อ๋อรุ่นเก่าเรียกต้อยติ่ง
อือฮะรุ่นใหม่เขาเรียก
อย่างนี้คุณป้าขายเท่าไหร่อะคะ
ขายปลีกอยู่30 บาท
ขายปลีกอยู่30 บาทแต่ก็คือที่นี่ก็ขายราคาส่งด้วย
ราคา ราคาส่งด้วย
ราคาส่งเท่าไหร่คะ
ราคาส่งถ้าเอาเยอะๆก็20อ่ะ
ถ้าเยอะๆต้นนี้ก็จะ20 บาทนะคะต้นที่มันเป็นแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะสมัยก่อนนะแบบเนี้ย
20 บาทใช่ เออเขาเมื่อก่อนเขาเรียกต้อยติ่งเดี๋ยวนี้เขาเรียกฟ้าประทานพร
เนี่ย แต่ว่ามันยังเขียวอยู่มันก็เลยป๊อปแปะไม่ได้
เออใช่ต้องดำ
ฟ้าประทานพรนะคะต้นละ30 บาทนะคะ ถ้าเป็นราคาส่งก็ต้นละ20 บาท ก็คือต้องซื้อ12ต้นขึ้นไป ใช่ไหม
ๆว่าก็ซื้อไปขายเรื่อยๆประมาณเนี้ยพวกมาซื้อไปขายก็มาที
ส่วนมากจะมีคนมาซื้อไปขายเนาะ
อืมพวกบางคนเขาชอบไง
อ๋อ
มันไปปลูกแล้ว เป็นแค่ รั้วอะไรเงี้ยได้
อืม
อืม
แล้วอย่างต้นเนี้ยคะ
พุทธรักษา
พุทธรักษาก็คืออันนี้คือต้นเดียวกัน
นี่เขาเรียกใบ มันจะมีใบเขียว ใบเขียวดอกสีแล้วก็มีดอกเหลืองเนี่ย
อ๋อมีใบเขียว อันนี้ดอกสีแล้วก็ดอกเหลืองพุทธรักษาหมดเลย
อันนี้ดอกสีของข้างหน้านั่นดอกเหลือง
อ๋อ
อันนี้พุทธรักษาใบ บางทีเขาเรียกใบลายบางคนเขาเรียกใบด่างแล้วแต่
อ๋อถ้าช่วงนี้คนเล่นใบด่างก็มาดูต้นนี้
ใช่ ใบด่างมันก็ดี
เท่าไหร่คะ
เหมือนกันปกติก็ขายอยู่30หน้าร้าน
30 บาท
แต่ราคาส่ง
ใบด่าง 30 บาทอันนั้นคือใบเขียวแต่ว่าดอกเขาจะเป็นสีสีแบบนี้เลยนะคะ
ในราคา ใช่ใบเขียว จ้ะ มีสีชมพู
อืม
สีบานเย็น
แต่ถ้าเป็นแบบดอกส้มดอกเหลืองเนี่ย
จ้ะ
ก็จะเป็นใบด่างต้นละ30 บาทเหมือนกัน
แต่อันนี้มันก็มีอันนี้ก็มีดอกส้มนะ
นี่ก็ดอกส้ม
ดอกส้มแล้วก็มีดอกเหลืองแล้วก็มีเขาเรียกผีเสื้อ ดอกผสมลูกผสมเนี่ย
อ๋อ ผีเสื้อดอกผสม
อืม
อืม ก็ซื้อไปแต่งบ้านเหมือนกันเวลาเขามาซื้อก็คือเขามาซื้อไปขาย
ส่วนมากซื้อไปขาย
ส่วนมากซื้อไปขายอย่างของคุณป้าก็คือจะเพาะเป็นแบบล็อตใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ แล้วแต่ บางคนเขาก็กะกันหลายๆอย่าง
อืม อืม
10 ต้น20 ต้นก็ได้ซื้อไปขาย
อืมก็คือจะเป็นโซนนี้คือของคุณป้าเลย
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ของอาเขาจะมีพวกหลิวมีพวกปากกากอง
ต้นเท่าไหร่ต้นละ10 บาทใช่ไหม อย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอขายปลีกอยู่15
อันนี้ขายปลีกอยู่15นะคะแล้วถ้าขายส่งอะคะ
ขายส่งเหรอขายส่งถ้าเอาเยอะๆอย่างน้อยก็ต้อง50 ต้นขึ้นไปนะ
ก็50ต้นขึ้นไปถึงจะเป็นราคา
8 บาท 8 บาทใช่
8 บาท ถ้า50ต้นขึ้นไปก็จะเป็นราคา8 บาทอย่างป้ายที่เขาปักว่าจองจองนี่คือ
จ้ะ เขาจองหมดแล้ว
จองหมดแล้ว
จ้ะจ้ะ พวกขาประจำไง
นะคะ อันนี้คือต้นหลิวเนาะ
จากหลิว
และอันนู้น
อันดอกน้ำปากกากองเนี่ย
ผักกากอง
อันนั้นแค่ใส่รุ้ง อันนั้นแค่ใส่รุ้ง
อันนั้นสายลุง เขาก็ซื้อไปขายอะเนาะ
ผมต้องซื้อไปขายแล้วก็อันนี้เทียนทอง
เทียนทอง
แล้วก็มีพุทธ
ราคาเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ
แล้วเท่ากันอันนี้พุทธ
ก็คือ15 บาทราคาปลีกถ้าส่งก็คือ8 บาท
ใช่ใช่ต้องซื้อ 50 ต้นขึ้นไป
อืม ต้องซื้อ50ต้นขึ้นไป
จ้ะ อันนั้นก็เรียกไอ้
หนูเลี้ยงหนูซื้อไปละรอบที่แล้ว10ต้นตรงเนี้ย ไม่รอดอ่ะ
ไม่รอดไม่รดน้ำเลย
อ๋อไม่ต้องรดน้ำทุกวันใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วย
ใส่ปุ๋ยด้วยรดน้ำด้วยใส่ปุ๋ยด้วย
แล้วก็มี สุภโชคอันนั้นเขาเรียกพุทธสุภโชคแต่ว่ายังไม่ได้ปลูกอันนู้นน่ะขาวๆน่ะดอกขาวๆอ่ะ
อันไหนอันไหนจ๊ะ อ๋อพุทธสุประโชคตรงนู้นขาว
เออ เหมือนกันราคาเท่ากัน
ๆราคาเท่ากันหมดเลยตรงนี้อันเนี้ยเหรอสีขาวเหรอ
จ้ะ
พุทธสุภโชค ต้นละ15 บาทนะคะถ้าซื้อ
ไม่ อย่างเป็นแม่พันธุ์อย่างเงี้ย10 บาท นี่คือถ้ายังเป็นถุงดำเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้นละ4 บาท
อ๋ออย่างนี้ต้นละ4 บาท
ได้อ่ะ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์
อ่า แม่พันธุ์
ต้นละ4 บาท
แต่ทีก็รับมาอีกทีหนึ่งจากพวกคลอง15แหละ
อ๋อ รับมาอีกทีนึงจากคลอง15
จ้า
อ้าว ถ้าใครไม่อยากไปคลอง15ก็มาที่นี่เนาะ
จ้ะก็แพงกว่านิดหน่อยนะ
แล้ว ด้านหลังนั่นคือคุณป้าไว้เพาะ
อ๋อ
ต้นไม้เหรอคะ
อันนั้นเหรอมีของอาเขามีปลูกแม่พันธุ์ไว้คือเฟิร์นใบมะขามแล้วก็มี
อ๋อ
ลูกสายลุงก็ปลูกอย่างไม่แน่ใจนะ
อืม
แล้วมีของญาติกันอีกคนนึงทำแต่หลิวอย่างเดียวเป็นเดี๋ยวนี้เป็นตึกเป็นร้านค้าไปทั้งหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่สวนผัก
ของกินเยอะมากเลยเนี่ย
โดนกบไปหมดแล้วอะไปทำหมู่บ้านเนาะ
ของกินเยอะมากเดี๋ยวนี้
เออ
ซอยเราเดี๋ยวนี้ของกินเต็มไปหมดเลย
เปิดร้านทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันน่ะ
อ๋อ เปิดกี่โมงคะ
ก็ประมาณ8 โมง8 โมงกว่าประมาณเนี้ย
8 โมง8 โมงกว่า
แต่ถ้าอาเขาอยู่ก็เปิดเร็วของเขาเนี่ยนะ
อืม
ที แล้วแต่นอกจากเขาไปธุระบางทีก็อาจจะสาย
สวนหอมไล่ยุงนี่ขายไหมคะ
ขายยัง
เท่าไหร่คะ
อย่างนี้เหรอ ก็จริงๆมัน50ก็คิดไป40แล้วกันจ้ะ
อ๋อ40-50 บาท
จริงๆ50
ก็มีสวนหอมไล่ยุง แต่ไม่ได้มาเยอะใช่ไหม
ไม่ค่อยได้มาเยอะเพราะพวกนี้บางที
อืม
จากขายอ่ะ
อืมอืมอืม
จากขายนิดหน่อย
ก็ฝากร้านคุณป้าไว้นะคะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
อ๋อป้าเพลินค่ะ
ป้าเพลินนะคะ ก็แวะมาที่สวนผัก32ใช่ไหม แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
จ้ะ จ้ะ
อยู่เลยป้ายซอยวัดบางไกรในมานิดนึง
เลยอมรินทร์ปุ๊บมานิดนึงใช่ไหมเฉียงกับโลตัส
อ่า
อะไรนะ เอ็กเพรส
โลตัสเอ็กเพรสเล็กเนาะ ก็จะถึงร้านป้า
ตรงนี้เขาเรียกซอยแล้วรัตติลมหรืออะไร
ใช่ใช่
ใกล้ๆรัตติลมใช่ไหม
เบอร์คุณป้าเบอร์อะไรนะคะ
ของเรา 064 6345 765
ค่ะ 765นะคะ
จ้ะแต่ของอาเขาเนี่ยไม้พวกไม้กระถางเล็กเนี่ยเขา063
โอเค
938 1161
อืม โอเคค่ะขอบ
อันนั้นคือสวนดวงสมรนะ
<laughs> ค่ะ
อันนั้นชื่ออาเขา
ค่ะ
ก็เอาไปกระถางแล้วก็พอดีมีแต่เหลืองมาหลังเดียว
ไม้ร่มหรือไม้แดดจ๊ะ
นะ แดดจ้ะ
ไม้แดด
แดด เอาไม้ร่มเหรอ
เอาไม้แดดเนี่ยแหละ
เดี๋ยวพวกเสน่ห์มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
เอาไม้เขาเรียกอันนี้ปะการัง พอดีวันนั้น
อันนี้ไม้ร่มหรือไม้แดด ไม้แดด
ไม้แดด ทำเป็นไม้แขวนได้พอดีวันนั้น แถวนี้ก็มีขายไง
อ๋อทำเป็นไม้แขวน
ลองเนี่ยถ้าต้นใหญ่หน่อยจะเป็นแบบนี้ อันนี้ต้นเล็กหน่อยนะ เนี่ยจ้ะอันนี้ลูกมันอยู่นั้น ต้นใหญ่หน่อยนู้นจ้ะ
อ๋อ นี่ต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็ก
นี่จ้ะ
มะยมแดง
เนี่ยเหรอ
ดอกมันออกเยอะนะแต่ลูกมันออกมานิดเดียวเนี่ยลูกมันเนี่ย
อืม อ๋อนี่ไงลูก มะยมแดง โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ
มาถึงร้านที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ร้านนี้จะมีต้นชวนชมด้วยใช่ป่ะ ชวนชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปขอพี่เขาก่อนนะ เขาก็จะเป็นสวน
ข้างในก็เป็นชวนชม
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
หวันเมือง หวันเมือง
ขวัญเมืองนะคะ อยู่ในซอยสวนผักเหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็ข้างในก็จะเป็นต้นที่เขาแบบเพาะชำอะไรไว้เรียบร้อยข้างนอก
ก็คือเนี่ยค่ะต้นข้างบนนะคะ
ใช่
ชวนชม
เดี๋ยวดู
ส่วนใหญ่จะชวนชมเน้นชวนชม
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นชวนชมเลย
ใช่
ขายราคาเท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่ไซส์อะค่ะ
แล้วแต่ไซส์
แล้วแต่ขนาด
ครั้งที่แล้วมีในช่องมาถามว่าต้นชวนชมให้แนะนำต้นชวนชมเนาะ วันนี้ก็มาเจอร้านที่มีขายต้นชวนชมแล้ว จะลองยกตัวอย่าง อันนี้ใช่ชวนชมปะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ ถ้าอันเล็กๆ
100ค่ะ
100อันนี้จะเป็นราคา100ก็จะเป็นแบบไซส์ต่างๆขึ้นมา
ใหญ่ก็ 150
อันใหญ่ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็คือ150แล้วอันเนี้ยหูกระต่ายเนี่ย
ถูกก็ไป80 บาท
80 บาท ต้นนี้นะคะ 80 บาทเอง ฉันชอบต้นนี้จ้ะ นี่ ที่ชอบต้นนี้ แล้วต้นนี้เท่าไหร่คะ
ยายต้นเล็ก120 บาท
ต้นนี้120 บาท ต้นนี้80 บาท เอาต้นนี้กลับบ้านได้ไหม แล้วก็มีโป๊ยเซียนอันเล็กๆที่เพาะอยู่ใช่ไหมคะ
หนูก็เพิ่งมาช่วยเขาปกติยายหนูวันนี้เขาไปช่วยงานศพ
อ๋อ ปกติยายเป็นคนขาย
ก็เลย ยายเป็นเจ้าของสวน
เขาก็จะรู้เป็นคนเพาะอะไร เป็นเจ้าของสวนใช่ไหม
ใช่ หนูนานๆจะมา
วันนี้ยายไปงานศพ
ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเบี้ยเศรษฐี
ส่วนใหญ่จะเป็นเบี้ยเศรษฐี
แล้วก็โป๊ยเซียน ชวนชมนี่เขาจะขายส่งมากกว่า
โป๊ยเซียนต้นเท่าไหร่อ่ะ
โป๊ยเซียนต้นใหญ่150
นี้โป๊ยเซียนนะคะ ต้นใหญ่150 บาท นี่ต้นนั้นก็น่ารักนะ เอาต้นนี้ก่อนก็ได้ ให้น้องเขา ต้นพริกอะคะ
ต้นพริกเหรอคะต้นพริกขาย60 บาท50 บาทแล้วแต่ค่ะ
ต้นพริก60 บาท50บาทแล้วแต่
มันมีเล็กกับใหญ่ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ได้ต้นนี้กลับบ้านมา1ต้น
ก็รีวิวไปแล้วนะคะ2ร้านในซอยสวนผักนะคะ วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วติดตามกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ